สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครู Phornthip Seesuay ครูประจำวิชาคณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม บทที่เจ็ด การคูณนะคะ เนื้อหาที่เราจะเรียนวันนี้จะเป็นเรื่อง การหาผลคูณของจำนวนหนึ่งหลักกับจำนวนสามหลัก โดยการตั้งคูณนะคะ ในการคูณวันนี้จะไม่มีการทดนะคะนักเรียน วันนี้จะเป็นหัวข้อที่สองแล้วนะคะ ก็คือการหาผลคูณของจำนวนหนึ่งหลักกับ จำนวนสามหลักโดยการตั้งคูณไม่มีการทดนะคะนักเรียน นักเรียนเปิดหนังสือคณิตศาสตร์หน้าสองร้อยสามสิบห้า ดูโจทย์กันค่ะนักเรียน สองคูณกับสองร้อยสามสิบสี่เท่ากับจำนวนใด สองกลุ่มของสองร้อยสามสิบสี่เท่ากับสองกลุ่มของสองร้อยกับสองกลุ่มของสามสิบและสองกลุ่มของสี่นะคะ ก็คือนำสองร้อยสามสิบสี่เนี่ยมากระจายเป็นกลุ่มนะคะ ก็คือ สองกลุ่มของสองร้อยก็คือสองคูณสองร้อยบวกกับสองคูณสามสิบแล้วก็บวกกับสองคูณสี่เพราะ แต่ละหลักเนี่ยเป็นยังไงคะ มีทั้งหมดสองกลุ่มนั่นเอง สองคูณสองร้อยได้สี่ร้อย สองคูณสามสิบได้หกสิบ สองคูณสี่เป็นแปด จับทั้งหมดบวกกันเป็นสี่ร้อยหกสิบแปด ในการคูณนะคะ นักเรียนเราก็จะเริ่มคูณจากหลักหน่วยหลักสิบแล้วก็หลักร้อยนะคะ ตามลำดับนะคะ โดยการคูณในหลักหน่วยนะคะ เวลาตั้งคูณเหมือนกับการบวกเลยค่ะนักเรียนจะต้องตั้งเลขให้ตรงหลัก หลักหน่วยต้องตรงเลขหลักหน่วยนะคะอ่ะเริ่มคูณที่หลักหน่วยก็จะเป็นสองคูณสี่ สองคูณสี่นั่นก็จะได้เป็นแปดหน่วยนั่นเอง นั้นก็เราก็จะเขียนแปดอยู่ในหลักหน่วยนะคะ จะมาเขียนในหลักสิบได้ไหม ไม่ได้นะคะ เพราะเราคูณในหลัก หน่วย จากนั้นขั้นที่สองคูณในหลักสิบ คูณในหลักสิบก็นำสองไปคูณกับสาม แปดใส่ไว้เหมือนเดิมนะคะ เรามีอยู่แล้วในหลักหน่วย สองในคูณกับสิบนะคะ ในหลักสิบนะคะ คือสองคูณกับสาม สองคูณสามได้หกนะคะ ก็คือหกสิบนะคะ หกสิบมีค่าหกสิบนะคะ ซึ่งหกมันอยู่ในหลักสิบนั่นเอง และขั้นสุดท้ายขั้นที่สามของโจทย์ข้อนี้ก็คือคูณในหลักน้อย นำสองไปคูณกับสองร้อย สองคูณสองร้อยได้สี่ร้อยนั่นเอง แล้วก็เขียนเลขสี่ในหลักน้อย ดังนั้นคำตอบของเราก็คือสองคูณ สองร้อยสามสิบสี่ได้สี่ร้อยหกสิบแปดนั่นเองค่ะ อ่ะ มาดูโจทย์นะคะ การคูณหนึ่งหลักกับสามหลักนะคะ โดยคุณครูจะมีต้น กระบองเพชรนะคะ ตุ๊กตากระบองเพชรพูดได้เนี่ยค่ะ ที่เป็นที่นิยมในขณะนี้นะคะ มี คุณแม่นะคะ ซื้อตุ๊กตากระบองเพชรราคาตัวละสองร้อยยี่สิบสองบาทให้หลานสาวทั้งหมดสี่คน คุณแม่จะต้องจ่ายเงินทั้งหมดกี่บาท มาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์นะคะ ก็คือจะได้ สี่คูณสองร้อยยี่สิบสอง สี่ ก็คือจำนวนหลานสาว สองร้อยยี่สิบสอง ก็คือราคาของตุ๊กตากระบองเพชรนั่นเอง ขั้นแรกค่ะ เริ่มคูณในหลักหน่วย หลักหน่วย สี่ไปคูณสองเท่ากับแปด ต่อมาในหลักสิบนะคะ คูณในหลักสิบ สอง เอาสี่ไปคูณกับสอง สี่คูณสองเท่ากับแปด ต่อมา คูณในหลักร้อย เอาสี่ไปคูณกับสองในหลักร้อยก็จะได้แปดเช่นเดียวกัน ดังนั้น สี่คูณสองร้อยยี่สิบสอง เท่ากับแปดร้อยแปดสิบแปด ในสมบัติการคูณนะคะนักเรียน สี่คูณสองร้อยยี่สิบสอง เท่ากับสองร้อยคูณอะไรคะ สองร้อยยี่สิบสองคูณอะไรคะนักเรียน สองร้อยยี่สิบสองคูณสี่นั่นเอง นั่นก็คือการคูณของเราเป็นยังไงคะ มีการสลับที่หรือมีสมบัติการสลับที่นั่นเอง ดังนั้นคุณแม่จะต้องจ่ายเงินค่าตุ๊กตากระบองเพชรทั้งหมดทั้งหมดเท่าไหร่คะ แปดร้อยแปดสิบแปด บาทนั่นเอง มาดูนะคะในการคิดในใจของเรานะคะนักเรียน สี่ไปคูณสองเป็นแปดนะคะ ในการตั้งคูณนะคะ จากนั้นมาคูณในหลักสิบนะคะ สี่ไปคูณสองเป็นแปด อ่ะ ในหลักหน่วยเราก็เติมเลขศูนย์ไว้นะคะ เราจะต้องเติมในหลักที่เราสนใจนะคะ ต่อมาบรรทัดที่สามนะคะ ใส่ศูนย์ในหลักหน่วยกับหลักสิบไว้นะคะ แล้วไปคูณในหลักร้อยก็คือ สี่คูณสอง สี่คูณสองก็ได้แปด ได้แปดร้อยนั่นเอง จับทั้งหมดบวกกันนะคะ สามบรรทัดก็ได้แปดร้อยแปดสิบแปดนั่นเองค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ในการหาคำตอบนะคะ นี่ก็คือการจัดกลุ่มนั่นเอง ให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์นะคะ หน้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เป็นงานนะคะ ในวันนี้นะคะ งานในวันนี้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง แล้วก็ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เมื่อเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปส่งในอัลบั้มของตัวเองค่ะ สำหรับวันนี้พบมีเนื้อหาเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ชั่วโมงหน้า สวัสดีค่ะ